มาถอดนวมออกให้
แหกนะแหกแหกแผลด้วย
พอสมควรเลยสักกี่ครับสักกี่เข็มเนี่ย
สักสิบแปดเข็ม
เป็นไงน้องรถเป็นไงน้องรถกลับมาครั้งนี้ ยัง พลาดไปหน่อยฮะ
ไม่น่าใจร้อนอยู่เลย เออกันไปครับ
รถจังหวะนั้นเป็นไงฮะ
บวก
จังหวะนั้นเราบวกใช่ไหม
ใส่บวกใส่บวก
เรา เราก็กะเอาคนหล่นเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
อืมแต่เขาแม่นกว่านะ โดนไหมฟันเขาโดนไหม
โดนแขนโดน
อ๋อโดนไม่ ของเรานี่โดนโดนบริเวณหัวเลย
วางแขนลงวางดู
สู้ๆครับโอกาสหน้าใช่ครับใช่ครับน้องเพิ่งกลับมาครับน้องเพิ่งกลับมา
กลับมาไฟแรกเนาะ โอเคสู้ต่อแล้วน้องรถ
ก็มาดูน้องรถนี่นะ
โอเค
น้องรถพลาดพลาดพลาด
เดี๋ยวเย็บให้
พลาดโดนศอกนะเนี่ย
เอาให้สวยเลย
ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วอยู่กับ อยู่กับพี่คณิตปลอดภัยแล้ว
การดูบาดแผลอยู่
เอาเลยเลยแหกให้ถึงกระดูกแล้วเอาแบบมัน ไม่เอา
แต่เยอะ
เออรถพี่ถามหน่อยว่าเป็นไงรถหลังจากไฟนี้โอเคมันมันมันจบมาแบบนี้นี่เราคิดว่าเรา
ก็เอาตัวเก่งๆมาเกินเอาแต่แทนที่เออ
เราคิดว่าเราจะจะชกต่อไหมครับคิดว่าจะมียังชกต่อนะ
จริงๆถ้ามันรัดคอตีนะได้นะแต่ยังว่าไปบวกพลาดนิดหน่อย
มันอืดไปไหมไฟนี้มันอืดมัน
มันก็อืดอยู่ค่ะ
อ๋ออืดอยู่นะ
มันไม่มันไม่เหนื่อย
ยังยังไม่เหนื่อยยังไม่ทันเหนื่อยไหมโอเค
เอาอย่างพี่สุนทรรอให้ให้กำลังใจอยู่ เอาพี่ยอดเอาแบบแหกเห็นกระดูกหรือไม่เอาแบบนั้นไหม
คุณหมอครับเย็บประมาณกี่เข็มคุณหมอ
อันนี้ก็น่าจะประมาณแปดเข็ม
แปดเข็มนะ ใส่จังหวะไปพลาดนะน้องรถนะ